แอร์โฮสเตสสาวเล่านาทีเจอทิมพิธาบนเครื่องบิน ไม่คิดว่าตัวจริงจะเป็นแบบนี้ นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดประทับใจ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มาแชร์ภาพแอร์โฮสเตสสาว ได้บินไฟท์เดียวกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายก โดยไฟท์ดังกล่าวนั้นจะ landing ที่จังหวัดภูเก็ต โดยเธอได้เล่าเรื่องราวสุดประทับใจผ่านคลิปวิดีโอ โดยเธอได้เขียนรายละเอียดเอาไว้ว่า ตอนแรกพนักงานภาคพื้นแจ้งว่าไฟท์นี้ วี ไอ พี เป็นทีมของคุณพิธานะคะ สสจะได้รับแจ้งว่าเป็น วี ไอ พี เวลาขึ้นเครื่อง พวกเราก็คิดว่าจะเป็นที่นั่ง hot seat เหมือน วี ไอ พี ปกติ และก็คงบอร์ดขึ้นมาเป็นกลุ่มแรกๆ เหมือนบุคคลสำคัญทั่วๆไป แต่ทีมของพี่เขาขึ้นมาเป็นกลุ่มท้ายๆ และที่นั่งของคุณทิมก็คือ เจ็ด เอ เมื่อมาถึงก็พบว่า เจ็ด เอ มีคนนั่งแล้ว ท่านอื่นนั่งผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณทิมเลยนั่งที่ที่เหลือก็คือ เจ็ด ซี เพื่อไม่ให้คนอื่นต้องมาลุกให้เสียเวลา พนักงานภาคพื้นบอกว่าที่กลุ่มนี้มาช้า เพราะพวกเขามาเข้าแถวที่ช่องปกติ โดยไม่เข้ามาเลน fast track และลุกมาบอร์ดพร้อมผู้โดยสารโซน สาม ท้ายเครื่อง หน้าพี่เขาดูเหนื่อยมาก แต่ยินดีให้ทั้งลูกเรือและผู้โดยสารถ่ายรูปตลอด โดยมีข้อแม้ว่า ขอไม่ขวางทางเดินท่านอื่น และเมื่อเครื่องจอดเครื่องเราไม่ได้ง่วง ต้องลงรถบัสไปเข้าอาคารผู้โดยสาร พนักงานภาคพื้นถามว่าทีมคุณทิมต้องการรถตู้ไหม สสมักจะได้รถตู้นั่งแยกไป คุณทิมและทีมงานปฏิเสธ แล้วพวกนางก็ขึ้นไปยืนบนรถบัสกับผู้โดยสารครับ เพราะที่นั่งเต็มแล้ว หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปค่ะ ต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเช่น ความธรรมดาที่แสนพิเศษ อ่านจบใจฟูเลยค่ะ นี่แหละผู้นำที่เราต้องการ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ